สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแทรกโค้ดฝังในเว็บ Google Sites นะครับ เริ่มต้นมาเราก็ไปเปิดเว็บ Google Sites จากคลิปที่แล้วมาครับ ผมก็จะฝังโค้ดตรงนี้นะครับ เราก็ไปคลิกที่ปุ่มฝัง เสร็จแล้วเราก็คลิกที่แท็บฝังโค้ด โค้ดตรงนี้ต้องเป็นภาษา HTML นะครับ ในที่นี้ผมก็ได้ยกตัวอย่างคำสั่งของภาษา HTML มาให้นะครับ คำสั่งแรกนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสีตัวอักษร เราก็ Copy ไปครับ เสร็จแล้วก็นำมาวางตรงนี้ครับ สีตัวอักษรตรงนี้เราก็ใส่รหัสสีนะครับ ถ้าเราไม่รู้เราก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปเลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็จะพิมพ์คำว่า red คือสีแดง ส่วนตรงนี้พิมพ์ข้อความที่เราต้องการให้แสดงครับ ก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มแทรก เราก็ไปปรับตำแหน่งและปรับขนาดครับ ผมก็จะเอาข้อความตรงนี้ครับ มาวางข้างล่างนี้นะครับ โดยการคัดลอก เสร็จแล้วก็ไปแก้ไขโค้ดฝังครับ ก็จะมาวางแทนคำว่าทดสอบตรงนี้ครับ ต่อมาเรามาดูคำสั่ง HTML ตัวต่อไปครับ สังเกตไหมครับคำสั่ง2คำสั่งนี้จะเหมือนกันแต่แตกต่างกันตรงที่คำว่า size เราก็ไปพิมพ์คำว่า size เข้าไปเลยครับ พิมพ์ต่อจาก color red นี่นะครับ เราก็ไปพิมพ์คำว่า size และก็เท่ากับเลข 5 ตรงนี้เป็นขนาดตัวอักษรนะครับ ถ้าเราต้องการตัวใหญ่เราก็พิมพ์เลขมากขึ้นครับ นี่นะครับตัวอักษรขนาด 5 ต่อจากนั้นมาดูคำสั่งต่อไปครับ คำสั่งต่อไปผมก็จะมาแนะนำวิธีการแทรกตารางครับ ก็ไป Copy คำสั่งมาครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาวางตรงนี้ครับ และตรงนี้ก็เป็นข้อความให้เราลบออกนะครับ ไม่ใช่คำสั่ง เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มถัดไป แล้วก็จะมีตัวอย่างตรงนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มแทรก แล้วก็ปรับขนาดตามความต้องการครับ การแทรกคำสั่งฝังนี้เราต้องเข้าใจภาษา HTML นะครับ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับภาษา HTML ในช่องของผมไว้ ถ้าท่านสนใจก็ไปรับชมได้ครับ ซึ่งมีคำสั่งมากมายที่จะนำมาแทรกใน Google Sites ของเราครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ ก็รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ